สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง PhuDee นะครับ และคลิปนี้นะครับผม เราจะมาทำฟาร์มวัวกึ่งอัตโนมัติกัน ซึ่งฟาร์มนี้นะครับได้ทั้งเนื้อวัวแล้วก็หนังวัวเลยนะครับ ฟาร์มนี้ครับคือผมเคยทำไปแล้วเมื่อประมาณ3ปีก่อน เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะมาทดลองดูว่าผ่านมา3ปีเนี่ยไอ้ฟาร์มเนี้ยมันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ ลักษณะฟาร์มก็ประมาณนี้นะครับ สิ่งเราใช้ก็มีบล็อกครับอะไรก็ได้นะฮะ แล้วก็เป็น stair นะครับ hopper chest นะครับ แล้วก็เป็น รั้วนะครับ อะไรก็ได้ แล้วก็น้ำถังหนึ่งนะครับ อย่างแรกครับเราต้องขุดกล่อง ที่เก็บของก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย hopper 2อันนะครับ จากนั้นเราวางบันไดไปเลยครับ แล้วก็บล็อกตรงนี้ แล้วก็บันไดนะครับ แล้วเราก็จะวางบล็อกเว้นตรงกลางไว้นะครับ ตามด้วยบันได ทีนี้เราจะได้ช่องแบบนี้มานะครับผม แล้วก็ใส่น้ำลงไปเลย ช่องข้างล่างสุดครับ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปลากวัวมาใส่นะครับนี้ อย่างน้อยก็ต้องใส่สัก2ตัวนะครับ เอาเชือกมาก่อนนะฮะ แล้วก็ไปลากวัวกันนะครับผม นี่ครับตัวแรกมาก่อน นะครับ แล้วก็ ลากมันนะครับ แล้วให้มันลงไปนะฮะ แล้วก็ไปลากมาเพิ่มอีกตัวนะครับผม จริงๆจะเอากี่ตัวได้นะครับ แต่ว่าขั้นต่ำเนี่ยต้อง2ตัว ถ้าใครแบบว่ามีวัวอยู่แล้วก็สามารถเอามาเยอะได้เลยนะครับ ลากมานะครับผม ให้มันขึ้นมานะครับ นี่ครับ เท่านี้มันก็ลงมาแล้วนะฮะ แล้วแกะเชือก ก็ต่อไปนะครับผม เราจะวางรั้วไว้ตรงนี้ ขึ้นมา2อันนะครับ แล้วก็แบบนี้ คือมันเป็นการวางรั้วเอาไว้เผื่อมันจะหลุดออกไปได้นะครับ อันนี้ทุบบอกก็ได้นะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือนะครับ ไปหาข้าวมานะครับ เอาข้าวมาเยอะๆเลยครับ นี่ครับ คือถ้าเรามีวัวเยอะเนี่ย เราก็จะแบบว่าได้ผลผลิตเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเรายังไม่ค่อยมีเนี่ย เราก็ต้องเลี้ยงมันไปก่อน นะฮะ พอนี้ลูกปุ๊บ ลูกมันก็จะอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ตามหลักการของ Minecraft ก็คือ เมื่อมีแบบว่าสิ่งมีชีวิตหรือว่า entity นะครับ แบบ 24 ตัวขึ้นไปน่ะ ไอตัวที่เกิน 24 นะครับ มันจะตายเลยครับ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้ครับคือวัว 24 ตัวแล้วนะครับ ผมใส่ไป แล้วเวลาเราเลี้ยงเนี่ย สมมตินะครับ เวลาเราเลี้ยงเราก็เอาเข้ามาแล้วก็ขึ้นมาขั้นหนึ่งนะครับ แล้วคลิกขวาเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะมีตัวที่ตายไปด้วยนะครับ เราคลิกขวาเรื่อยๆเลยครับ เราขยับขยับแล้วก็คลิกไปครับ เพราะมันซ้อนกันมันอาจคิดยากหน่อยนะครับ นี่ครับ พอเราผสมพันธุ์ได้ตัวหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ต้องตายไปนะครับ นี่ครับผลผลิตก็ได้ประมาณนี้ครับ สรุปแล้วนะครับ ก็คือฟาร์มวัวกึ่งอัตโนมัติเนี่ย สามารถยังใช้ได้อยู่นะครับ ในเวอร์ชั่นล่าสุดก็คือ 1.21.4 นะครับ นี่ครับ ก็ คือมันเป็นฟาร์มวัวที่แบบว่าไม่ได้อัตโนมัติขนาดนั้นครับ ก็คือสมมติเรามีฟาร์มข้าวอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เก็บมาปุ๊บ แล้วก็มีฟาร์มวัวอาจจะทำสัก 4-5 อันนะครับ เรียงเรียงไปเลย เนี่ยเราก็เอาข้าวมาเรียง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 มันนะครับ มันก็ได้ผลผลิตออกมา แล้วเราก็เลี้ยงทุกอันเลยนะครับ มันก็จะได้มาเรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่า ได้เรื่อยๆแน่นอนถ้าสร้างเยอะนะครับ
2,000 years later.
โอเคครับ ก็หลังจากที่ผมได้แบบว่าเลี้ยงมันมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งวันเลยครับ เราก็มาดูผลผลิตกันนะครับ วันนี้ผมไม่ได้เลี้ยงต่อนะครับ เพราะว่ามันต้องรอแบบว่าให้มันครบ24ตัว อันนี้คืออันที่4ตัวแล้วครับ ก็แบบว่าเลี้ยงไปแล้วก็รอให้มันติดสัตว์อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็เลี้ยงใหม่อีกรอบ มันก็ได้เรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ก็ได้มาเยอะเลย ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อสัตว์นะครับ ก็เอาไปกินกัน หนังวัวนี่จะได้มาแบบประมาณ ครึ่งๆของเนื้อสัตว์นะครับ อาจจะได้ไม่เยอะมาก เพราะว่ามันก็ drop เนื้อสัตว์มากกว่าเนาะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ถ้าอยากให้สร้างฟาร์มอะไรก็เขียนไว้ด้านล่างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ สวัสดีครับ